สวัสดีทุกคนตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าอยู่รายการกินเป็นกองนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายกันที่สุโขทัยเนี่ยแหละ แต่ระหว่างทางเนี่ยหิวมากเลย ก็เลยพากองมากินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งก่อนที่เราจะไปกัน ผมไม่เคยมาเหมือนกัน นี่เรามาถึง3:30แล้วเขากำลังจะปิด4 โมงรีบไปกินก่อนนะ เนี่ยถึงละเฮียตี๋น้อยก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว
อ่ะก่อนมาตอนนี้ทุกวันนี้ไปที่ร้านก็ต้องกดแอลกอฮอล์ก่อนทีนึง
กดแอลกอฮอล์ก่อนตอนนี้มันลิ้นวัวเนี่ยโอ้ลิ้นวัวลิ้นวัวใหญ่ยังเลยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
เอาละครับ จดละจ้าโอเค
รู้ใช่ไหมคะมาหนูจดให้
วันนี้มีเนื้อลายไหมจ๊ะ โอ้ย เส้นเล็กเนื้อลายล้วน แล้วขอเกาเหลาอันหนึ่งพี่แต่
พี่อะ
แห้งใช่ไหมพี่โอ
แห้งไข่เล็กแห้งแต่เอาเกาเหลาจานหนึ่ง เกาเหลาลิ้น
เอาลิ้นวัวก็ได้เขาเด็ดลิ้นวัวแล้วต้องลิ้นวัวหน่อย
แล้วมาเป็นกองเลยครับวันนี้มาตอนร้านเขาจะปิดด้วยโอ้โห
<laughs>
อย่าเพิ่งรีบปิดนะจ๊ะให้ผมสั่งก่อนนี่
เออไม่ คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ
จิ้มกับแคบหมู
อ่ะให้พี่โอชิมดูว่ามันคือน้ำจิ้มอะไร
เสิร์ฟเพื่อ เป็นน้ำจิ้มที่เสิร์ฟเพื่อแคบหมูโดยเฉพาะเลย
เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ฟังสิ
อืม
<laughs> ฟังเสียงเขาฟังเสียงเอา
ไม่แปลกดีอ่ะ จริงๆเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันนะ แล้ว มันก็แปลกดีอ่ะแต่ก็ไม่เหมือน
มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำส้มสายชูไหมพี่โอความรู้สึก
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาใส่น้ำส้มสายชูมั้งครับ
ใส่เหมือนกันนะพี่
เฮ้ยเอา
บางอัน
เอาเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันคือซีฟู้ดไหมพี่โอจริงๆอ่ะ
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละแต่ว่า ใส่ซีอิ๊วอะ
อร่อยอ่ะ
ใส่ซีอิ๊วหวาน
อืม
เป็นมุม point of view ไปเลย
นี่ครับ ตากล้องในตำนานที่บอกไม่กินของทอด
มุม ตั้งแต่ไปนั่งรถมากิน
ตั้งแต่ร้านแรกจนถึงร้านหลังไม่เคยเห็นกินของต้มเลย
เออพูดรู้แล้วเดี๋ยวถ่ายพี่ อันนี้อะไรนะบะหมี่ของหนูเองแหละ
แล้วก็ เส้นเล็กครับ
ไปเร็วพี่โอ
ไม่ได้
เกาเหลาค่ะเกาเหลาพี่โอ
นี่
เกาเหลาเนื้ออีกอันนึงของ อันนี้หมูของพี่โอ๊ตคุณน่ากิน
อันนี้เนื้อนี่เกาเหลาแบบโอ
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ
้
้
นี่ลิ้นนะลิ้นล้วนๆเลยนี่ โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูก็น่ากินนะผมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมู ผมว่า น้ำจิ้มอ่ะที่เอาให้มาเนี่ย มันเข้มข้นมากนี่ลองดูนะ แล้วแบบพอที่มันเป็นเนื้อมันพลิกตามจริงๆอ่ะนี่โอ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะไม่โฟกัสก็ไม่โฟกัส <laughs> โอเค โอ้ หน้าตาฟินดูหน้าตาฟิน
เฮ้ยแซ่บ มาเหอะ จริงๆอย่างเงี้ยอร่อย
อืมแต่ถั่วงอกอร่อยด้วยเนาะ
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่ผล
แซ่บไม่แซ่บดูเหงื่อพี่โอ
ผมมั่นใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเดินมาถามว่าเอาน้ำจิ้มเพิ่มไหม น้ำจิ้มอร่อยจริงเนี่ยดูเด็ดกินแป๊บเดียว
แสดงว่าจริงๆเขาเด็ดน้ำจิ้มด้วยเหมือนกันเนาะพี่โอเนาะ
คือปกติแล้วอะคนกินเกาเหลาเนื้อบางคนเขาจะแบบทำน้ำจิ้มกินเองเลยนะ
อืม
น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้ม
อืม
อ๋อที่
อ่า
ใช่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 
เขามาเอาผสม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 อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาทำมาให้แบบ
ทำให้เลย
ไม่ต้องทำหรอกว่า คือเนื้อลายเนี่ยเราก็ลวกแป๊บเดียวถ้าเป็นเนื้อลายอ่ะเขาต้องลวกนิดเดียว
แบบนี้
นิดเดียวนะ
เดี๋ยวหนูกินกับนี่ก็ได้
แต่อะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ว่าไม่นะแต่อันนี้เนื้อลายเขาต้มเป็นชิ้นถ้าเนื้อลายคือเนื้อน่องลายครับเนื้อน่องลายเนี่ยแหละ
อืม
แต่บางที่เขาจะตุ๋นเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็หั่นให้กินเป็นชิ้นนุ่มๆใช่ไหม
อืม
อืม
แต่บางที่เขาจะหั่นบางๆแล้วลวกสะดุ้งสะดุ้ง
อืม
คือเนื้อลายก็คือยังเป็นน่องลายนี่แหละอืม
เนื้อน่องลายนี่แหละ
ส่วนน่อง
ก็เป็นส่วนน่องแต่ชิ้นใหญ่มันไม่ต้มชิ้นใหญ่กว่า
อืม
คือบางร้านเนี่ยเขาจะแล่บางๆ แล้วเขาเหมือนเอาอาบน้ำเนื้อเคยได้ยินเขาอาบน้ำเนื้อมาเนื้อน้ำ
อืม
อืมที่พี่โอทำ
เดือดๆ
เมื่อกี้พี่โอบอกว่าเนื้อแบบสะดุ้งเอาไปทำแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะทำยังไงนะพี่โอ๊ต เมื่อกี้พี่โอบอกว่ามีเนื้อเปื่อย มีลิ้นไหนมีลิ้นหน่อยโชว์ลิ้นอันนี้
หมดแล้ว
คือลิ้นนะครับจริงๆแล้วว่า ถ้าเราแล่บางๆเราย่างมันก็จะกรุบกรุบหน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 ุบนะ แต่พอไปตุ๋นแล้วเปื่อยมันก็จะนิ่มๆอันนี้คนเลยชอบกินลิ้นวัวเยอะสตูลิ้นวัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งลิ้นเนี่ยเป็นส่วนที่แพงของวัวนะไม่ได้ถูกนะ
ว่า
คือวัวตัวหนึ่งก็มีลิ้นเดียวมันก็ต้องแพงแหละใช่ป่ะ
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่นะพี่โอเมื่อกี้
เดี๋ยว60
เดี๋ยวเราสิบ
460
เรียกขอเสียงแล้วเหรอ
กี่จานอ่ะ
1 2 3 4 5 5ชาม
อุ้ยไม่แพงนะ
หกหกพี่โอพี่โอสาม
6
มีข้าวด้วยนะ
6 6 36ไอ้เนี่ยเขาแปะไว้เนี่ยเกาเหลา70
ชาม เฮ้ยผมอินเสิร์ตไปแล้วพี่โอก็พูดเจ๋งว่ะลิ้นทำยังไงถึงอร่อยอะครับ
ก๋วยเตี๋ยว 50
อ๋อต้องหาพี่บอกว่าต้องหาเมียเป็นคนนครสวรรค์
โอ้
ถึงจะเผยเคล็ดลับได้ถั่วงอกเนี่ยเด็ดมาก
ครับ
เมื่อกี้มี insert ไปแล้วเนาะ
เด็ดยังไงเขาก็เลยหยิบอย่างนี้ให้ดูเขาแค่ใช้นิ้วปุ๊บเด็ด
อ่า อ่าพี่โอ ใช่
นี่เขาเลยเรียกว่าถั่วเลยนะพี่ออสเมื่อกี้
ถั่วเขียวมัน
ตัวมันเขียว
ถั่วเขียวมัน
ถั่วเขียวมันถั่วเขียวมันเขาบอกว่า
ตัวเขียว
นี่
ต้องสั่งเฉพาะ
ไหนนะไหนนะขอดูหน่อยดิ
สั่งเฉพาะที่นี่เท่านั้นเขาทำให้ที่นี่นะ
ต้องสั่งเฉพาะที่
เขาทำให้แค่เฉพาะที่นี่เท่านั้นเฮ้ยร้านก็เปิดมากี่ปีแล้วนะพี่โอ๊ต
นี่นครเท่านั้นอืม
20 กว่าปี
ร้านเปิดมา20 ปีเมื่อกี้ถามพี่เขาหมดแล้วร้านเปิดมา20 ปีเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ถึง 4 โมง
คือถ้าใครแวะขึ้นเหนือนะจากถนนเมนหลักอะเลี้ยวขวามาเข้ามานิดเดียวมั้ง15 ทีนะพี่โอเนาะ
ก็จะอยู่ซ้ายมือ
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ขวา
โอ้ไปหมด
อ๋อก็จะมองเห็นเลยใช่ไหมครับ
ต้องเลี้ยวเข้ามาอีกนิดหนึ่งจะมองเห็น
เข้ามาไม่ไกลจากถนนเมน
เข้ามาใกล้ถนนเมนเซิร์ชเนี่ยเฮียตีใช่ไหม
เฮียตีน้อย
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 ลิ้นวัวเด็ด
ลิ้นวัวเด็ด
อืมลิ้นเด็ดมาก
แต่ถ้าเด็ดกว่าต้อง
แต่ถ้าเด็ดกว่าต้อง
อันนี้แบบกินนะอร่อยมากก็เลยต้องฝากลิ้นนิดนึง
ใช่อร่อยจริงครับงั้นแวะมากินเถอะผมว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อร่อยไปทั่วด้วยนะครับมีหลายรายการให้ดูตามไปดูด้วยนะ ไปครับ ตัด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  ตัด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  ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับ เราอยู่เป็นคนสุดท้ายจริงๆนะเนี่ยดูดิ ลูกค้าสุดท้ายของร้าน